น้ำพริกกะปิ หน่อไม้ลวก น้ำพริกกะปิตำเองนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำพริกดิบป่นปลาทูพี่น้อง ยอดแครวกก็ยอดอัน ผักบวบจ้าอ่อนๆ กับข้าว เมนูง่ายๆ อร่อยจวดจ้าด ลาบหมู ลาบหมูใส่หนัง
อืม
โอ้โห หนังยั่วๆ อันนี้ไม่เผ็ดนะสเน็ก
อืม
ง่ำ
เอามาเผ็ด
อื้อหือ ใส่หนังหมู กล่องบ่โฟกัส แล้วก็มีเมนูนี่ เมนูผักนะคะ ของผู้ใหญ่ โอ้ย แมงวันมันตอม โอ้ ดูสเน็ก ผักแตงในตู้มีนะเนี่ยกับผักถั่ว
อืม
เอาไหมล่ะ ไปเอาไป ล่างเอา โอ้ อะไรจะใหญ่ขนาดนั้นชาม อืม อร่อยไหม
อืม
แซ่บ
อืม